จะดีแค่ไหน ถ้าคุณรู้ว่าผมกำลังพูดว่า หิว ไม่ใช่แค่เมียว ฟังดูเวอร์ไปไหมครับ แต่ความจริงคือเทคโนโลยี เอ ไอ ตอนนี้กำลังพัฒนาไปไกลมาก มีปลอกคอและแอปพลิเคชันที่พยายามจะแปลเสียงของพวกผม ให้คุณเข้าใจว่าเวลาผมร้องแบบนี้ แปลว่าผมกำลังหิว เหงา หรือแค่งอน ถึงจะยังไม่แม่นเป๊ะเหมือน Google Translate แต่ระบบ เอ ไอ พวกนี้ก็วิเคราะห์จากเสียงร้องของแมวหลายหมื่นตัว เก็บข้อมูลเพื่อเอามาตีความว่าพวกเรารู้สึกยังไง หรืออยากได้อะไร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเก่งไม่ถึงขั้นที่จะแปลได้แบบคำต่อคำได้ เช่น เมียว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 แปลว่าผมหิวแล้วนะมนุษย์ เพราะณตอนนี้ เอ ไอ ยังไม่สามารถตีความและเข้าใจภาษาคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แต่ก็นับว่าเป็นก้าวสำคัญที่เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยให้คุณเข้าใจพวกผมได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องจ้องหน้าแล้วเดาเอาเองว่าตกลงร้องเพราะผมกำลังหิว หรืออยากโดนกอดกันแน่ แล้วคุณล่ะครับ สนใจอยากลองใช้แอปหรือปลอกคอแบบนี้กับผมดูบ้างไหม เผื่อเราจะเข้าใจกันมากขึ้น และเอาใจผมถูกสักที เจอกันคลิปหน้านะครับ